สบายดีพี่นอ้องสบายดีสบายดีสบายดีผู้สมัคสปอัเด้อน,น,นี่ตอนหับของส่สงบาไก่ครับพี่น้องตอนนี้เาจะมาหาของให้เสี่ยวพี่น้องสาวจ่อยนี่นอะไ ตสิบพันเหรออันนี้เหรอโดยมีฟาม่ใส่ห c งฟ้าเออเขาจ้าวะต่อสิบพันเจ้าเขาเจ้าเอาสื่อโดยเขาเจ้าเอานเน่ยโอ้เอาฟองชีสก็ได้โดยเอาสิได้นี่ลนี่นะน้ำยาได้ด้วละน้ำยา่โดยน้ำยาทูเขือน่โมหุเขาสั่งแต่นี่โดยยัไง เห็นพูดว่าเปอนหมักสีเข totally ียวพี่น mm ้องก็เลยซื้อสีเขียวแเลยเป็นอันของน้อนเพม่อนนะเพม่อนยังสีเขอยวกับเบื้องสีเขียวนุ่งหับใจอกจะว่าต่นข้บนั่นอะอันนี้มันออกใหม่ด้มันสิมีเสื่อมบูทูดใช่มัอตัวนี้มันสิมีเสื่อมบูทูดห้าปีไม่มีเสื่อมบูทูดอ่ะ หอดแล้วพี่น้องหอดแล้วโอ้โหนั่งฉมาโอยู่เพื่อนบ่จีจ่อยอ๋ออยูอ่กอนบดีเออคุณแม่คุณแม่เธอไปดิมหยเขาจิงเขาดมคุณแม่เธอเลย้าเขาเลือ,ลอ,อกสีนนีม้มาให้ ว่ามาซีเขียวเอยากใส่กระเบื้องซีเคียวเนาะกระเบื้องเซวรไชนพัดพัใส่แต่บเล็อันี้ขงนี้บอซีนีบอกแมนบอ๊กอนนี้อันใหญ่มันก็มีมันแข่งอันเก้าสบมันขอบใจแบบไก่นองจัดจา

เอาไปเถอะอันนี้คอสั่งให้มงได้นะน้องแต่นมเนาะไปยกันเ็นเป็นตัวเเป็นตัวเออประกอบกันั้อันี้อันนี้ันน้นนี้

ไมด้แผงันไม่มได้ถอด,ดนี่ครับสชิดหลังอะไเลยสิเพสเด้องัดไปงัดมาไปจีเพซะยังได้คิวเยอ,อม

เย็นเลยนะร้อนเย็นจะใครบ่นแดดส่องมาของกีคนแม่ไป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 าปไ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 ปพปไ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 าไ เออเืนไปเหมนแก่งเลยเมามากเลยเดียวเวเขาห้ามเขาห้ามเอ่อเปนลุงหนดก็เมาแห้งเลยน่แหละขอเธอเห็มันลายปเจบแปนี่แหละแต่มันกับไวรัสแผ่นมันเป็นกระแผ่นเดียวแผ่นเดียว่ะเราเลยเอาออกเราไ่ได้ออกเัาก็้าเมือีอหอแต่เธอ แต่งส่ไ่งสายไหมโอ้ยได้ยังไงมึงจะดีแล้วขอให้มาามแต่งออกมาบัดแต่งอะไรอือกอนี่นแต่งผมแต่งผมแต่งสามแต่งผมฮะแต่งที่สื่อการถ่าต้องแบม่้้ ห่างาเยนะไ,ได้มีว,ว่่หอนหมซื้อเรีนชื่ออะอฮะเกสิบพันตอไหเขออกซ้ำรอยอาชพมัอนเขาเคยซื้อเก่าสิบพันเนี่ย เส้นไววเนาะโดยเราอ้เอีเขาก็บข้อใจเราได้ชิมเงินทให้เราอ่ะอันนี้คงทบ่่าเออสิแกะออกคุ่าอืมปีกสนางเลยว่าแต่สีแกออกสองแผงสร้างแผงอืมสาแผงอืมั Bán được bán một cái xe môn em tai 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 นีนี่มันเลือกว่าเรามาใสายย่กันนี่ย ไปซื้อ้ากระองหมได้ขาดัมันมีล้านด้วมียู่กบอยากซื้ออยากซื้อลนั่งเอ่อไมซื้อน้ำหมูจะคของยกมนม

นี่มาแต่ไทยนะคะตอนต้นที่เท่าไหร่ร้อยห้าสิบเดียวกันอันนี้วันไปราคาเดียวกันหมดร้อยห้าวกันี่จังหันร้อยห้าร้อยห้าสิบบกแผ่นร้อยห้าสิบแผ่น เป็นอะไรเจ็บกันแล้วมึงินมยู่กันแล้วบ่มงกินเอาไปครื่องข้าจีบคอไปเลยเออเม่มาหัวอย่างก็เก่งแล้วเดียวเราทีสองเจ๊ยังไม่ยอมทีบอ่ะเราทีสอบ